เออสวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีงานมันแบบ โอ้โห เยอะจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน
อืม เป็นค่ะ เป็นบ่อยเลย
วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกดูแนวคิดจากเอ่อ Hack My Brain นะครับ ในส่วนที่เขาพูดถึงการจัดการงานล้นโต๊ะด้วย Time Block
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ลองมาดูกันว่า เอ๊ะ เทคนิคนี้มันมีหลักการยังไง ทำไมเขาถึงบอกว่าช่วยลดเครียดได้ แล้วก็ช่วยให้เรา focus กับงานได้ดีขึ้นด้วย
คุณกำลังฟัง Hack My Brain รายการที่เราจะใช้จิตวิทยา สมอง และข้อมูลวิทยาศาสตร์ มาอัปเกรดตัวเองในทุกด้าน
อืม ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือแบบลองมาสกัดแก่นๆของมันดู ว่าจะเอาไปปรับใช้ให้เราจัดเวลาจัดการสมาธิตัวเองได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีเลยค่ะ
คือประเด็นแรกที่เขาเปิดมาเลยเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เรื่องความรู้สึกหนักใจ เวลางานมันเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เขาเชื่อมโยงกับเรื่องจิตวิทยาด้วยนะ มีพูดถึงฮอร์โมนคอร์ติซอล
อ๋อ ฮอร์โมนความเครียดนี่เหรอคะ
ใช่ครับครับ เขาบอกว่ามันจะหลั่งออกมาเยอะ เวลาเราพยายามทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ที่เรียกว่า multitasking อะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ คือพอเราทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย สมองมันจะรู้สึกเหมือนควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ครับครับ
ซึ่งความรู้สึกควบคุมไม่ได้นี่แหละค่ะ ที่มันไปกระตุ้นความเครียดทำให้คอร์ติซอลหลั่งออกมา
อ๋อ เข้าใจละ
ใช่ค่ะ แล้วพอเรามีวิธีการที่มันชัดเจนขึ้น แบบมีระบบระเบียบเข้ามาช่วยเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรายังคุมเกมได้อยู่นะ
ครับ
ความรู้สึกว่าเป็นภาระหนักๆ มันก็จะลดลงค่ะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังว่าทำไมการจัดระเบียบหรืออย่าง time blocking เนี่ยถึงช่วยได้
โอ้ คือพอรู้สึกว่าคุมได้ความเครียดก็น้อยลง ฟังดู make sense เลยครับ แล้วตัวเทคนิค time blocking ที่ว่านี้เขาอธิบายไว้ยังไงครับ มันต่างจากแค่ทำ to do list ปกติไหม
ต่างค่ะ มันเหมือนเป็นขั้นกว่าของ to do list นะคะ คือไม่ใช่แค่ list ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่เราต้องจองเวลาให้มันเลย
จองเวลา
ใช่ค่ะ แบบว่าในปฏิทินเราเนี่ย เราจะบล็อกเวลาไปเลย เช่นเก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งเนี่ย คือเวลาสำหรับเขียนรายงานเท่านั้น
อืมอืม
ห้ามทำอย่างอื่นแทรกเลย พอหมดเวลานี้ค่อยไปทำบล็อกงานต่อไปที่เราวางไว้
อ๋อ คือบังคับตัวเองให้ focus ทีละอย่างไปเลย
ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าข้อดีมาก ๆ คือมันช่วยลดการสลับงานไปมาหรือที่เรียกว่า context switching นี่แหละ
ครับครับ ตัวปัญหาเลยใช่ไหมครับ ไอ้ context switching เนี่ย
ใช่เลยค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราสลับงานสมองต้องใช้เวลาปรับจูนใหม่ มันเสียเวลาเสียสมาธิไปเยอะโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ แถม time blocking ยังช่วยให้เราจัดเวลาพักได้ดีขึ้นด้วยนะ คือใส่บล็อกเวลาพักเข้าไปในตารางเลย
โอ้จริงด้วย การมีเวลาพักที่ชัดเจนก็สำคัญ พอพูดถึงเรื่องการจดจ่อแบบนี้ มันทำให้นึกถึงแนวคิด Deep Work ของ Cal Newport เลยครับ เขาพูดถึงเรื่องนี้เชื่อมกันไหมครับ
เชื่อมเลยค่ะ เขาบอกว่า time blocking เนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าสู่สภาวะ deep work ได้ง่ายขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เพราะ deep work มันคือการทำงานที่ต้องใช้สมาธิแบบลึกซึ้งจริง ๆอะค่ะ ต้องไม่มีอะไรมารบกวนเลยเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ
ครับ
การที่เราบล็อกเวลาไว้สำหรับงานสำคัญสำคัญ ก็เหมือนเราสร้างป้อมปราการให้ช่วงเวลานั้น ป้องกันสิ่งรบกวนต่าง
สร้างป้อมให้สมาธิชอบคำนี้จังครับ
ๆ ใช่ค่ะทำให้สมองได้ทำงานเต็มที่จริง ๆ
มันสำคัญมากเลยนะเรื่อง focus เนี่ย ในนั้นเขาก็ย้ำใช่ไหมครับว่าสมองเราทำงานได้ไม่เต็มที่หรอกถ้าถูกกระตุ้นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าบางทีเราก็ต้องฝึกสมองให้มันมีวินัยในการจดจ่อบ้าง
แล้วมีแนะนำเครื่องมืออะไรไหมครับ ที่จะช่วยให้เราทำ time blocking ได้ง่ายขึ้น
มีค่ะ เขาก็แนะนำพวกแอปจัดการงานทั่วไปเลย อย่าง Todoist หรือ Trello ก็เอามาปรับใช้ได้
อ๋อครับ
หรือแม้แต่ Google Calendar ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้บล็อกเวลาได้ดีมากเลย
อืมอืมก็คือใช้เครื่องมือที่เราคุ้นเคยได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมาก มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ เขาชวนให้เราลองมองว่า
ครับ
จริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเนี่ย อาจจะมีระบบ time blocking แฝงอยู่แล้วก็ได้นะ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกต
ยังไงนะครับ
ก็ลองนึกถึงตารางชีวิตส่วนใหญ่ดูสิคะ ตื่นนอน ออกกำลังกาย เดินทาง ทำงาน พักเที่ยง ทำงานต่อ กลับบ้าน ใช้เวลากับครอบครัว
อ๋อ เออ จริงด้วย มันเป็นบล็อกเวลาของมันอยู่แล้วนะ
ใช่ไหมคะ มันคือการจัดสรรเวลาเป็นช่วง ๆ อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าการเอา time blocking มาใช้อย่างตั้งใจเนี่ย คือการทำให้มันชัดเจนขึ้น
ครับ
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากหลักการนี้ให้เต็มที่ โดยเฉพาะเวลาที่เจองานยาก ๆ หรือช่วงที่งานมันถาโถมเข้ามาเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มองแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย สรุปแล้ว time blocking นี่มันก็ไม่ใช่แค่การจัดตารางเวลาธรรมดาธรรมดาสินะครับ
ๆ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางความคิด ที่ช่วยให้เรากลับมาคุมงานได้ ลดเครียดจากไอ้ multitasking แล้วก็ช่วยสร้างสภาวะให้เราทำงานได้แบบ มีสมาธิมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นแบบนั้นเลย
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ แล้วคำถามสำคัญที่เขาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อ เราก็น่าจะลองเอาไปทำดูนะคะ ก็คือ
ครับ
เราจะเริ่มเอาหลักการ time blocking เนี่ย ไปปรับใช้กับตารางงานหรือชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
อืม นั่นสิครับ
อาจจะไม่ต้องเริ่มแบบ โห ต้องเป๊ะทุกอย่างตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ ลองเริ่มจากบล็อกเวลาสั้นๆก่อน
ครับ
เช่น
เช่น
เช่น บล็อกเวลาสักชั่วโมงหนึ่งสำหรับงานที่สำคัญที่สุดของวันนั้น หรือลองวางแผนตารางคร่าวๆของสัปดาห์หน้าดู
ครับผม
แล้วลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่า เออ มันช่วยให้เรารู้สึกว่าควบคุมอะไรๆได้ดีขึ้นไหม หรือว่าทำงานได้แบบลึกขึ้นมีสมาธิมากขึ้นหรือเปล่า
อืมอืมลองดูผลลัพธ์
ใช่ค่ะ นี่อาจจะเป็นก้าวเล็กๆนะคะ แต่ก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในการจัดการเวลา พลังงาน แล้วก็การพัฒนาตัวเองของเราได้เลยค่ะ
ทุกครั้งที่คุณเข้าใจสมองตัวเองมากขึ้น คุณก็เข้าใกล้เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ กดติดตาม Hack My Brain ไว้นะครับ แล้วเราจะปลดล็อกสมองไปด้วยกันในทุกตอน